ให้เสียงภาษาไทยโดย Jarvis Studio
จอดเดี๋ยวนี้เลย
เธอฟังฉันนะ
ไม่เธอละฟัง ฉันจะไม่ทิ้งพ่อ
ตรึงแนวรบเอาไว้ ปิดกั้นสะพาน
อยากจะเป็นคนจริงต้องอดทน อดทนเฝ้าดูและรอปกป้องผู้คนอยู่หลังฉาก ทำเพื่อชาติและพระเจ้า พร้อมที่จะปิดทองหลังพระ ไม่มีหรอกเอเลี่ยนฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรม เยเกอร์ มีแต่พวกมันและพวกเรา แต่แกเลือกพวกมัน
แน่อยู่แล้ว
เจ้าคิดช่วยมนุษย์ก่อนคิดช่วยตัวเจ้าเอง เจ้าลดศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์เรา
ไม่เคยเชื่อฟังเลย ไม่เคย
ข้าฟังเจ้าแล้วนะบี
ออกไปจากที่นี่
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยแก เฮ้ย
เคสออกไปจากที่นี่ นี่สังเวียนของข้า
เพราะข้าต่างหาก และพวกเจ้าจะต้องตาย
ไป ไป
มาเลยมาเลย ย่าหุ่นข้ากระจอกโคตรเลย มาเลย
หลบออกไปทั้งหมดเลย
แล้วก็ test แล้วก็ test แล้วก็ test
ไปเลย
เจ้าเห็นหน้าข้าแปลว่าชีวิตเจ้าจบ
มาเลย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  Yeah!
สมศักดิ์ศรีที่ข้าเลือก
ยังดีใจไหมที่คบกัน
ชั่วนิรันดร์
มานี่แล้ว
ไว้เลยข้าจะจุดระเบิดของล็อกดาวน์เกาะไว้นั่น
เราต้องได้เจอกันอีกแน่พรามเพราะข้ายังคงอยู่